ดีแมกซ์4 ประตู Highlander คันนี้ ปี 2023 สีขาวได้เป็นตัว 1.9M ราคา 739,000 บาท มากันในเลขไมล์แค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้น รถสวยสภาพน้อยๆป้ายแดง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกมีให้พร้อม กระจังด้านหน้าเขี้ยวคว่ำเป็นโครเมียม ตัวรถเข้ามาใหม่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ล้อแม็กสี two-tone ลายอีซูซุจัดมาให้พร้อม มือเปิดโครเมียม ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย ภายในคุมโทนสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไม่มีลอกล่อน ไม่มีถลอกหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ในส่วนของตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสภาพใหม่มาก และได้เป็นเบาะคูลแม็กไม่อมความร้อนอีกด้วย และด้วยความที่เจ้าคันนี้เขาเป็นรถ 4 ประตู ด้านหลังเบาะนั่งสบายมากๆ มีที่คาด belt ให้เรียบร้อยแล้วตัวเบาะสภาพสมบูรณ์ เหลี่ยมสันรถคมชัดไม่มีรอยบุบและกิ้วไฟท้ายสวย LED มาพร้อมกับตัวเครื่อง DDI Blue Power สำหรับคันนี้ย้ำราคา 739,000 ผ่อนอยู่ที่ 13,000 บาท สนใจคันนี้กดติดตามทักแชทมาได้เลย